Believe in love, hey, hey. If I want something, I got it, hey, hey. Oh baby, I don't need you love me, hey, hey.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel STR Top อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ทีมสาวไทยของเรานะครับ แพ้เวียดนามไป 1-0 ในศึกซีเกมครั้งนี้ และทำให้ทีมชาติไทยนะครับ จบที่เหรียญเงินนะครับ และเวียดนามนะครับได้เหรียญทองไปนะครับ และเราไปฟังคอมเมนต์ชาวเวียดนามกันครับ ว่าพวกเขามีความรู้สึกกันอย่างไรบ้าง โดยชาวเวียดนามคนนี้นะครับ ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ขอแสดงความยินดีผู้ชนะเวียดนาม แมตช์วันนี้คุณแสดงโชคชะตาของคุณ และเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในภูมิภาคสำหรับประเทศไทย ฉันเห็นน้ำตาของสาวไทยจนนาทีสุดท้าย ขอส่งกำลังใจให้สาวไทยด้วยสำหรับฟิลิปปินส์พวกคุณก็พัฒนาขึ้นมากจากเมียนมา และในเม้นต่อไปนะครับ ชาวเวียดนามคนนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นอีกว่า ขอแสดงความยินดีกับทีมเวียดนามที่ชนะซีเกมครั้งที่ 31 สัมผัสความหวานชื่นใจ เมื่อได้ชมนักรบเวียดนามของเราไม่ทำให้แฟนๆผิดหวัง ทีมสาวเวียดนามสามารถป้องกันเหรียญทองซีเกมได้สำเร็จ เมนต่อไปครับ ถ้าคุณดูที่สนามกีฬา คุณยังนึกไม่ออกเลยว่า นั่นคือการแข่งขันฟุตบอลมันน่าเหลือเชื่อมาก ต่อไปครับ พวกเขาต่อสู้และทุ่มสุดตัว ช่างวิเศษเหลือเกิน พวกเราชาวอาเซียน ควรมอบความรักที่มีให้กับสาวไทยและเวียดนาม และในเม้นต่อไปนะครับ ชาวเวียดนามคนนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นอีกว่า ผมว่าทีมสาวไทยไม่ได้แข็งแกร่งเกินไป ชัยชนะที่สมควรได้รับสำหรับเวียดนาม และในเม้นต่อไปนะครับ ชาวเวียดนามคนนี้ได้มาเม้นไว้ว่า ฟุตซอลเป็นของไทย แต่บอล 11 คนเป็นของเวียดนาม ต่อไปครับ ยินดีด้วยสาวเวียดนาม และเข้มแข็งไว้สาวไทยด้วยความเคารพจากอินโด เมนต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีกับทีมสาวเวียดนาม 7 แชมป์ในซีเกม ต่อไปครับ ยินดีด้วยเวียดนาม ไทยไม่แกร่งพอที่จะชนะเวียดนาม แต่มันเป็นเกมที่น่าตื่นเต้นทุกครั้งที่เราแข่งขันกัน เมนนี้จากคนไทยนะครับ และหลังจากเมนนี้นะครับ ก็มีชาวเวียดนามนะครับ มาตอบกลับว่า ทีมเวียดนามมันเผ็ดเกินไปใช่ไหม ต่อไปครับ การแข่งขันรอบสุดท้ายระหว่างเวียดนามและไทยเหมาะสมกันทั้งคู่ ต่อไปครับ แฟนๆชาวไทยได้โปรดกลับบ้านและนอนเถอะ ได้เหรียญทองในความฝันนะ และในเม้นต่อไปนะครับ ชาวเวียดนามคนนี้ได้มาเม้นอีกนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยเวียดนาม มันคือเกมที่ดีที่สุด เจอกันใหม่ในทัวร์นาเมนต์หน้า ต่อไปครับ วันนี้ทีมที่ดีที่สุดจะไปบอลโลกในปีหน้า อีกทีมจะอยู่บ้านดูบอลโลกทางทีวี นั่นคือระดับระหว่างเวียดนามและไทยในขณะนี้ เข้าใจง่ายๆ ไม่ต้องเสียใจนะแฟนชาวไทย ครั้งหน้าจะมีโอกาสอีกครั้ง แต่ไม่ใช่วันนี้ ต่อไปครับ ยินดีกับเวียดนามด้วยที่คว้าเหรียญทอง ทีมไทยทำผลงานได้ดี และพยายามอย่างเต็มที่ ขอแสดงความนับถือจากทีมไทย และในเมนต์ต่อไปนะครับ ชาวเวียดนามวันนี้นะครับ ได้มาเมนว่า เราชนะเราภูมิใจในทีมของฉัน ขอบคุณทีมไทยเล่นดีมากแล้ว ต่อไปครับ วันนี้สาวไทยก็เล่นได้ดี พวกคุณก็คู่ควรที่จะเป็นคู่ต่อสู้ที่ดีที่สุดของเราในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีด้วยเวียดนาม เรามีข้อผิดพลาดมากเกินไปในคืนนี้ ต่อไปครับ สาวไทยที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขอแสดงความยินดีกับคุณ คุณอยู่หลังเวียดนามเพียงเล็กน้อย เป็นต่อไปครับ ไม่มีอะไรต้องเศร้ากับการแพ้ให้กับทีมที่เข้าร่วมฟุตบอลโลกที่กำลังจะมาถึง พวกคุณชาวไทยเล่นดีแล้ว พยายามทำให้ดีที่สุด และขอแสดงความยินดีกับทีมเวียดนาม คุณสมควรได้รับมัน ต่อไปครับ 3 เหรียญทองซีเกมติดต่อกันสำหรับทีมเวียดนาม แข็งแกร่งที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อย่างเห็นได้ชัด เป็นต่อไปครับ เวียดนามเล่นดีกว่าในนัดนี้ ไทยไม่มีโอกาสเลย และในเมนต่อไปนะครับ ชาวเวียดนามคนนี้ได้มาเม้นอีกนะครับ ขอแสดงความยินดีกับทีมที่แข็งแกร่งที่สุดของฉัน นั่นเป็นผลลัพธ์ที่มีความหมายที่สุดหลังจากทำเรื่องยากๆมามากมาย ต่อไปครับ ไทยเล่นดีมาก ยังไงก็ยินดีด้วย และขอบคุณทีมเวียดนาม เป็นต่อไปครับ ไม่มีทีมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่สามารถชนะเวียดนามได้ และไปกันที่ความคิดเห็นสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ โดยชาวเวียดนามคนนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า รอแมตช์ทีมชาย เวียดนามกับไทย มันจะเป็นแมตช์ที่เร้าใจและเข้มข้นเสมอ ครับก็เป็นไงกันบ้างล่ะครับสำหรับผลการแข่งขันในนัดนี้นะครับ อย่าลืมนะครับที่จะกดติดตามให้ผมด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ